สวัสดีครับ พบกันกับอีกหนึ่งเมนูครับ วันนี้มีขาหมูนะครับ ผมหั่นมาเรียบร้อย ผักกาดดอง ไม่ใช่ต้มขาหมูผักกาดดองครับ วันนี้ผมจะทำขาหมูตุ๋นผักกาดดอง สตาร์ทเริ่มแรกครับน้ำมันหมู เมียว เสียงมันเข้าท่าไงครับ ชึบ สงสัยจะอร่อยไม่ธรรมดา เริ่มนี่นะครับสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย ผัดให้หอม ไฟไม่ต้องแรงนะครับเดี๋ยวกระเทียมไหม้ ให้หอมเลยนะครับ เกือบจะเกรียม จะเกรียม อย่าเอาไปต้มเลยนะครับ มันไม่อร่อยเคล็ดลับอย่างนี้ครับ ทำให้โหแต่ลุ่งเขาคิดเขาเริ่มดีแล้วหมูลงไปรวมครับ เห็นไหมครับมีก้อนชัดเจน รวนให้หนังตึงสักนิดหนึ่ง เตรียมผักกาดดองก่อน รวนพอให้ เนื้อหมูนั้น ตึงสักนิดหนึ่งนะครับ แห้งไปหรือเปล่าแห้งเป็นน้ำล้างครกนั่นแหละครับ เนื้อหมูเขาเริ่มตึงๆแล้วนะครับ <coughs> เคล็ดลับนี้การผัดแบบนี้จะทำให้ รากผักชีกระเทียมพริกไทยกับหมูเขา เข้ากันดีนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปผัดครับ วันนี้ผมทำผักกาดดองแบบชนิด สดคือดองสดให้ดูครับ แล้ว คราวหน้าครั้งต่อไปผมจะใช้ ผักกาดดองแห้งผัดให้ดู อารมณ์ก็จะเหมือนทำเคราหยกครับ เป็นอาหารจีนอีกชนิดหนึ่ง นี้ไปได้เห็นวิธีทำจะบอกสูตรคงไม่ได้เห็นวิธีทำครับ ที่เบตง นะครับมีโอกาสจะลอง <coughs> ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับน้ำตาล ปลาเกลืออะไรยังไม่ได้ใส่ทั้งสิ้น เราจะตุ๋นในหม้อแรงดันเหมือนเคยนะครับ เขาเริ่มเดือดมาแล้วนะครับ ผักต่อยสักหน่อยหนึ่ง ผักกาดดองให้โดนความร้อนก่อนก่อนที่เอาเขาไปตุ๋น <laughs> เอาละครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเปลี่ยนภาชนะนะครับ เอาละครับบอกว่าก็เติมพอประมาณละ เอาไปตุ๋นต่อดีกว่า เปลี่ยนภาชนะครับ จากกระทะเป็นหม้อตุ๋นแรงดัน เป็นตักทุกอย่างลงในหม้อตุ๋นเนี่ยนะครับ <coughs> ชื่อ เปลี่ยนครับ โชว์ให้เห็นเป็นเลยจะจะ ว่าเราเปลี่ยนจริงๆยกเทไม่ไหวครับหนัก หมูอย่างเดียวนี่ ขาข้างนี้ เกือบสี่กิโลนะครับ ตอนนี้ผมหั่นเอากระดูกออกบางส่วนแล้ว ไม่งั้นไม่ไหวครับ เอาละครับ เติมน้ำครับ หนึ่งขวด น้ำ <coughs> น้ำในหม้อแรงดันเริ่มเดือดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับปรุงรสแล้วครับทีนี้ ใส่อะไรบ้างเอ่ยลำดับแรกน้ำมันหอยครับ ก็พอดีหมด หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสคิกโคมัน <coughs> นี่ว่าสัก ขึ้นอยู่กับปริมาณหมูนี่มันทำเยอะนะครับก็ สองช้อน ทีนี้ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวใส่น้ำตาลรอผุด ให้เดือดสักนิดนึงครับเอาเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวก็รัดตัวใส่น้ำตาล แป๊บนึงครับ เดือดแล้วครับใส่น้ำตาลโตนด หนึ่งช้อนเต็มๆครับ เต็มเต็ม สักนิดนึง แกงนี้ไม่ออกเค็มนะครับ ผักกาดดองเค็มอยู่แล้ว ออกหวานได้เลย แต่ก็อย่าหวานมาก <coughs> อย่าคือหวานนำ ไม่มีรสหวานได้ ซีอิ๊วดำครับ แต่งสี กะเอาเลยครับ เลือกสีตามชอบ เมนูนี้สีค่อนข้างจะเข้มนะครับ สักหน่อยเถอะนา นะครับให้ลองดู ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเราต้องตุ๋น เป็นหม้อปกติก็นะครับสี่สิบห้านาที ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ผมใช้หม้อตุ๋นแรงดัน ปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อน เริ่มนะครับ ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ครับ ยี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับ ที่แล้ว ฝาดูหน่อยสิ โอ้ยเจ๋งครับเจ๋ง เอาละ เสิร์ฟครับ มา ขาหมูตุ๋นผักกาดดอง ดูของเก่าได้นะครับผมใช้ทั้งปลาดอลลี่ก็เคยทำนะครับเมนูนี้ ตุ๋นแบบของเสฉวนนะครับหมายถึงเมืองเมืองเสฉวนอาหารของเมืองเสฉวนนะครับ จีนเสฉวน กาดดองหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ขาหมูตุ๋นผักกาดดอง